อยากปรับแต่งหมุดปัก Google Maps Google Business Profile ให้มีอันดับที่ดีขึ้น ข้อแรกผมแนะนำอยากให้คุณลองพิจารณาเรื่องการจัดการหมวดหมู่ธุรกิจหรือ Primary Category เป็นอันดับแรก เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมเวลาคุณค้นหา Search Google หน้าแรกด้วย keyword คำว่าหมวดหมู่ธุรกิจบวกกับคำว่าใกล้ฉัน หรือชื่อหมวดหมู่ธุรกิจบวกกับคำว่าย่าน location แล้วทำไมร้านของคุณถึงไม่ขึ้นไปอยู่อันดับแรกๆ 1 2 3 ได้สักทีทำไมร้านคู่แข่งเจ้านั้นเจ้านี้ถึงขึ้นมาอยู่อันดับบนๆอันดับ 1 2 3 ได้อยู่ตลอดเวลา Google มีความลับอะไรบ้างที่ทำให้หมุดต่างๆ มีอันดับที่แตกต่างกันนะครับผมวันนี้เนี่ยผมอยากจะให้คุณศึกษาว่า Google เองเนี่ยมีฟีเจอร์ต่างๆ ให้ใช้งานในระบบแพลตฟอร์ม Google My Business นะครับผม แล้วก็ตัว Google เองเนี่ยมีอัลกอริทึมมากมายเป็นร้อยข้อที่จะใช้จัดการการจัดอันดับว่าหมุดของใครควรขึ้นไปอยู่อันดับต้นๆ อันดับ 1 2 3 นะครับ แต่ถ้าคุณมีเวลาน้อย ผมแนะนำอยากให้คุณศึกษาเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องของ primary category หรือหมวดหมู่หลัก ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นนี้กันครับ รอบรู้กับ Google Maps EP ที่ 51 วันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าGoogle Business Profile หรือ GBP เนี่ยหรือชื่อเก่าก็คือ GMB นะครับผม มันมีฟีเจอร์มากมายเยอะมากที่จะทำให้มีผลต่อการจัดอันดับทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาอยู่เป็นอันดับ 2 อันดับ 3 หรืออันดับ 1 นะครับผม แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆที่ Google มีเนี่ยมันเยอะมากเราจำเป็นจะต้องปรับแต่งไปทีละส่วนทีละอย่าง แต่ถ้าเกิดคุณมีเวลาน้อย ผมขอแนะนำอย่างน้อยเลยเนี่ยคุณควรต้องทำปรับแต่งจุดนี้ ซึ่งจะมีผลอย่างมากในการทำให้ธุรกิจของคุณนั้นน่ะอันดับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดถ้าเกิดคุณรู้ข้อนี้ สิ่งที่แนะนำข้อแรกให้ทำการปรับแต่งหมุดปักก็คือ ให้ลองพิจารณาดูเรื่องของหมวดหมู่หลักหรือ primary category นะครับ เพราะว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่ Google ดูว่าธุรกิจของคุณนั้นขายอะไร ถ้าคุณตั้งค่าหมวดหมู่หลักได้ถูกต้องตามที่ธุรกิจคุณขายอยู่ มันจะมีผลสูงมากทำให้ลูกค้าหาคุณเจอได้ก่อนใคร เหตุผลที่ยกตัวอย่างว่าทำไมเราถึงควรจะพิจารณาเรื่องของหมวดหมู่เป็นหลักก็คือ ผมมีแหล่งอ้างอิงจากเป็นสำนักความรู้แล้วก็การทำ localseo ของฝรั่งนะผมเขาได้จัดทำโพลขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็นเรียกว่า local search ranking factor ความหมายก็คือในโพลตัวเนี้ยได้มีการเชิญพวกกูรูทางด้าน localseo หลาย ๆ คนนะผมมาทำการโหวตตั้งเป็นโพลขึ้นมาว่า factor ไหนบ้าง factor อะไรบ้างที่มีผลต่อทำหมุดปักทำให้หมุดอันดับดีขึ้นได้นะผมเขารวบรวมกูรูขึ้นมาเป็นระดับหลายสิบคนหลายร้อยคนเลย แล้วมาโหวตกันว่าหมวดหมู่ไหนบ้างที่ ค่อนข้างจะมีผลต่อการทำอันดับบน Google Maps นะผม และผลออกมาก็คือมี factor ที่สรุปออกมาถึง 149 ข้อนะครับผม แต่ข้อที่ 1 เลยก็คือนี่ครับ primary GBP category หรือก็คือหมวดหมู่หลักเนี่ยมีผลอันดับสูงสุดเลยที่กูรูหลาย ๆ ท่านรวมตัวกันแล้วก็มาโหวตให้เป็นข้อนี้ ผมขอมายกตัวอย่างหนึ่งให้ดูแล้วกันครับ สมมติว่าผมค้นหาด้วยคำว่าร้านทาโกยากิใกล้ฉันใช่ไหมครับ ผลการค้นหาออกมาเป็นประมาณนี้ก็คือจะโชว์ 3 ร้านขึ้นมาก่อน โดย default ของ Google เนี่ยมักจะโชว์หมุดปักโผล่ขึ้นมาก่อน 3 หมุดปัก แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะดูมากขึ้นมากกว่านี้ให้กดตรงคำว่าสถานที่อื่นๆเพิ่มเติมใช่ไหมครับ มันก็จะโผล่ขึ้นมาเป็นหมุดที่อันดับ 4 5 6 7 8 9 10 ขึ้นไปได้ละนะครับผม แต่ให้ดูตรงนี้ครับผม ทำว่าทำไม เหตุว่าทำไมหมวดหมู่ถึงสำคัญมาก เป็นเพราะว่าอย่างกรณีหมุดปักประเภทร้านขายทาโกยากิเนี่ย ถ้าเกิดเจ้าของที่ทำธุรกิจเนี่ยรู้ว่าเรื่องหมวดหมู่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ย เขาควรจะใช้เรื่องหลักการว่าตั้งหมวดหมู่ให้เป็นร้านทาโกยากิเห็นไหมครับ ร้านที่ 1 2 3เนี่ยตั้งลักษณะของร้านอาหารเป็นร้านทาโกยากิทั้งหมดเลยนะผม ซึ่งหมวดหมู่เนี้ยเป็นหมวดหมู่ที่คุณจำเป็นจะต้องลองค้นหาลองศึกษาดูก่อนว่ามันมีหมวดหมู่นี้ไหม ถ้าคนทั่วไปร้านทั่วไปที่ไม่ได้ตั้งค่าให้หมวดหมู่ร้านอาหารเป็นทาโกยากิ เขาอาจจะตั้งค่าเป็นร้านอาหารเฉยๆใช่ไหมครับ หรือบางทีอาจจะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเฉยๆเงี้ย ซึ่งมันก็ถือว่าไม่ตรงหมวดหมู่มากนัก แต่ถ้าเกิดร้านที่รู้ว่าเฮ้ย Google เนี่ยมีหมวดหมู่ร้านทาโกยากิเนี่ย ตั้งได้ เขาตั้งเนี่ยโอกาสที่ทำให้คนที่กำลังค้นหาโดยตรงอย่างผมเนี่ยกำลังอยากกินทาโกยากิมากเลย ค้นหาร้านที่อยู่ใกล้ๆตัวเองเนี่ยก็จะเห็นร้านเหล่านี้ขึ้นมาก่อน ลองดูนะผมอันดับ 1 2 3เนี่ยตั้งมาเป็นทาโกยากิทั้งหมดเลย พอเป็นอันดับ 4 ก็คือใช่ พอเป็นอันดับ5นี้เริ่มไม่ใช่ละ ตั้งหมวดหมู่ว่าเป็นร้านอาหารเฉยๆใช่ไหมครับ แต่ข้อดีของเขาก็คือพอดีเขาตั้งชื่อร้านว่าเป็นร้านทาโกยากิแอนทายากิสวนธนบุรีลมอยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับผม แล้วก็อื่นๆเนี่ยบางร้านเนี่ยไม่รู้ก็จะตั้งค่าไว้เป็นแค่นี้ครับ ร้านทาโกยากิ by น้องเว็บ หมวดหมู่เป็นอาหารญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะครับผม อันนี้คือบางร้านก็คือตั้งค่าไม่รู้เทคนิคข้อนี้ก็จะตั้งค่าเป็นร้านอาหารเฉยๆ ตั้งเป็นร้านขนมญี่ปุ่นหรือเป็นอย่างอื่นว่าไป แต่ตรงนี้นะครับผมมันเป็นความลับที่ว่าถ้าเกิดคุณค้นหา ได้อย่างดีมากขึ้นกว่าเดิมทำการบ้านหน่อยคุณจะรับรู้ว่าอ้อมันมี หมวดหมู่ซ่อนอยู่ตรงนี้นะ เราสามารถตั้งค่าให้มันตรงกับหมวดหมู่ที่ เราต้องการที่สุดได้นะครับ ขอยกอีกหนึ่งตัวอย่าง ลองพิมพ์ search คำว่ารักษาสิวพระราม3นะครับ ผลปรากฏมาเป็นอย่างนี้อันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3 อันดับ 1 อันดับ 2 จะเห็นว่าหมวดหมู่ที่เขาตั้งค่าไว้เป็นคลินิกดูแลรักษาด้านผิวพรรณถือว่า ค่อนข้างตั้งได้ตรง เพราะว่าเป็นคลินิกที่เฉพาะทางทางด้านผิวหนังใช่ไหมครับ การรักษาสิวก็ถือว่าเป็นการดูแลเฉพาะผิวหน้า โดยเฉพาะอย่างอันดับ 3 เนี่ยเป็นตั้งค่าว่าเป็นร้านขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงาม แต่ว่าคือเป็นพริกกุ้งกดสิว ซึ่งดูแล้วก็อาจจะไม่ค่อยตรงกับหมวดหมู่มากนัก แต่ก็ยังได้อันดับ 3 ก็ถือว่าโอเคอยู่ เทคนิคที่ผมแนะนำให้ลองเล่นดูนะครับผมก็คือคุณทำธุรกิจอะไรเนี่ยให้ลองดูว่าธุรกิจหลักหัวใจหลักของเราเนี่ยเป็นธุรกิจทำอะไร แล้วพยายามลอง search ค้นหาดูว่าชาวบ้านหรือคู่แข่งคนอื่นเนี่ยเขาตั้งหมวดหมู่หลักเป็นอะไรบ้างนะผมให้ลองดูเยอะๆเลยให้ได้เป็น 10 20 30 50 เลย แล้วเราจะรู้ว่าอ๋อหมวดหมู่เราที่เราขายอยู่เนี่ย คนอื่นคู่แข่งเขาตั้งค่าหมวดหมู่นี้เป็นชื่อนี้นะ คุณก็ลองทำตามคนอื่นเขาบ้าง อันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะผม คือไม่อยากให้ลองคิดเองเออเอง ให้ดูคนอื่นเป็นตัวอย่างจะดีกว่าในการตั้งค่าหมวดหมู่นะครับ แต่ว่าผมว่าอยากจะเพิ่มเป็นเครื่องมือช่วยส่องประสิทธิภาพหมุดเพิ่มเติมตัวหนึ่งนะผม มันชื่อว่า GMB Everywhere นะครับผม ตัวนี้มันจะลักษณะว่าเป็นเครื่องมือติดตั้งบนเบราว์เซอร์ Chrome นะครับผม ต้องใช้เป็นเบราว์เซอร์ที่เป็น Google Chrome เท่านั้นนะครับผม ตัวนี้การติดตั้งฟรีนะผม เป็นปลั๊กอินที่ใช้งานได้แบบ freemium freemium ความหมายก็คือสามารถใช้งานได้ฟรี จำนวนประมาณ 5 ครั้งต่อเดือน ถ้าต้องการใช้มากกว่านั้นอาจจะต้องมีการสมัครสมาชิกเสียเงินเพื่อซื้อบริการเป็นรายเดือนนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำ GMB Everywhere เนี่ยมันจะสามารถส่องดูประสิทธิภาพของธุรกิจที่เราอยากจะดูได้นะครับผม หรือพูดง่ายๆก็คือส่องหมุดชาวบ้านดูได้นะครับ ซึ่งมันจะมีฟีเจอร์ต่างๆมากมายเลย คืออันดับแรกเนี่ยมันสามารถหาได้ว่า category ที่เป็นตัว primary หรือตัวหลักเนี่ยกับตัว secondary ของคู่แข่งมีอะไรบ้างนะครับผม โดยปกติเนี่ยเราจะไม่สามารถดูหมวดหมู่รองอันดับ 2 3 4 ของคู่แข่งได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณติดตั้งตัว extension ตัวนี้นะครับผม มันจะสามารถทำให้คุณสามารถส่องดูได้ว่าคู่แข่งของคุณชาวบ้านคนอื่นเนี่ยเขาใช้หมวดหมู่หลักคืออะไรแล้วหมวดหมู่รองคืออะไรบ้าง และตัวล่าสุดเนี่ยเขายังมีเป็นฟีเจอร์เหมือนเอาไว้หาเป็น Finder Tool ก็คือหาหมวดหมู่ที่เหมาะสมและใกล้เคียงกับธุรกิจคุณได้ให้ได้อีกด้วยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าสนใจสามารถ คลิกดาวน์โหลดได้ในลิงก์ที่แนบไว้ในส่วนของ description นะผมจะแนบไว้ที่ใต้คลิปนะผมสามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดได้ แต่ว่าแนะนำอีกข้อหนึ่งคือต้องใช้บนเบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้นนะครับผมบนมือถือไม่สามารถดูได้นะ อันนี้เป็นการวิเคราะห์เชิงลึกต้องใช้เบราว์เซอร์ Chrome เท่านั้นครับ เมื่อเราติดตั้งตัว GMB Everywhere แล้วนะครับผม มันจะมีเป็นไอคอนสีส้มๆอย่างเงี้ยครับผม ปกติเราจะไม่เห็นไอคอนสีนี้นะ แต่ว่าเนี่ยคือฟีเจอร์ที่โผล่ขึ้นมาเมื่อเราใช้งานนะครับผม เวลาใช้งานเนี่ยมันจะสามารถกดดูเขาเรียกว่า audit หรือดูคู่แข่งได้ว่า คู่แข่งของเราแต่ละคนเนี่ยมีข้อมูลอะไรเป็นยังไงบ้างเนี่ยครับผมอย่างสมมติผมกดมาอันแรกเนี่ยร้านทาโกยะร้านหนึ่งก็จะมี detail เอาไว้ว่าร้านนี้เคลม Verify หรือยังอะไรนะผมเป็นธุรกิจประเภทอะไรเนี่ยจะบอกตรงนี้เลยว่าเป็นทาโกยากิ restaurant อย่างนี้นะครับผมเราสามารถดูได้ว่าเขาตั้งค่าหมวดหมู่หลักใช้ชื่อว่าอะไร แล้วก็มีหมวดหมู่รองไหม ถ้ามีหมวดหมู่รองเนี่ยมันจะสามารถเพิ่ม detail ที่สามารถคลิกดูได้นะครับผม อย่างอันนี้ก็คือส่วนใหญ่ตั้งค่าเป็นทาโกยากิไว้ทั้งหมด และในฟีเจอร์อื่นๆเนี่ยยังสามารถดูได้อีกนะว่า ธุรกิจคู่แข่งเนี่ยเขาโพสต์ GMB บ่อยไหม เขาใช้ฟีเจอร์ Service หรือเปล่า เขาใช้ฟีเจอร์ Product ไหม เขาใช้ฟีเจอร์ Question and Answer หรือเปล่าอย่างเงี้ยผมสามารถดูได้เลยถึงว่าถ้าเกิดว่ากรณีเขามี หมุดปักที่เป็น มีการแนบเว็บไซต์ไว้เนี่ยสามารถวิเคราะห์ตัวเว็บไซต์ได้ด้วยว่าเว็บไซต์ของคู่แข่งมีอันดับเป็นยังไง ถูก index ดีไม่ดีแค่ไหนนะผมสามารถวัด Test Speed ได้วัด Domain Name ได้ สามารถดู Schema Structure Data อะไรเงี้ยได้นะครับผมสามารถดู detail ลึกๆของเว็บไซต์ของคู่แข่งได้ผ่านเครื่องมือตัวนี้นะผมซึ่งต้องบอกนิดนึง default ของextension ตัวนี้เนี่ยมันจะให้ audit ฟรีเนี่ยประมาณ 5 ครั้งต่อเดือนนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการใช้มากกว่านั้นน่ะมันจะเป็นจะต้องเสียตังค์นะครับผมคือเป็นจ่ายรายเดือนเดี๋ยวผมจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดดูฟรีเลยเนี่ยกดดูได้ 5 ครั้งต่อเดือนนะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมเคยทำคลิปอธิบายเรื่องเครื่องมือ GMB Everywhere เอาไว้แล้วเมื่อ EP ที่ 40 แล้วนะครับผมสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้ใน EP นั้นเนี่ยจะพูดถึงเครื่องมือตัว GMB Everywhere ถ้วนๆเลยนะครับผมคืออธิบายฟีเจอร์ต่างๆ ยิบย่อยนู่นนี่นั่นไว้ทั้งหมดเลยนะครับผมซึ่งปัจจุบันปีนี้ 2024 เนี่ยมีฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาจากตอนนั้นด้วยซ้ำไปนะครับผมเดี๋ยวจะว่ากันอีกทีหนึ่งภายหลังนะครับซึ่งตัว extension ตัวนี้นะผมเราสามารถใช้ได้ฟรีเนี่ย 5 ครั้งต่อเดือนนะสามารถกด audit กด teleport กดใช้ AI tool ต่างๆของเขาได้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะส่องคู่แข่งมากขึ้น อยากจะดูของคนอื่นมากขึ้นเนี่ยเกิดใช้เกิน 5 ครั้งเนี่ยมันจะมีเป็นจ่ายไปรายเดือนละรายปีละนะผมถ้ารายเดือนเนี่ยมันจะตกเดือนละประมาณ 30 เหรียญต่อเดือนนะผมถ้าเกิดว่าจ่ายไปรายปีเนี่ยมันจะลดราคาไปเลยครึ่งหนึ่งคือเหลือเป็น 15 เหรียญต่อเดือน แต่ว่าต้องจ่ายเหมาทีทั้งปี ซึ่งผมเองเนี่ยผมก็เหมาแพ็กเกจ Power User แบบรายปีนี้อยู่นะจ่ายประมาณ 180 เหรียญนึงก็ถือว่าเยอะอยู่แต่ว่าก็คุ้มค่า เพราะว่าผมใช้งานกับตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ลองดูครับผมว่าใช้ไม่เยอะก็ลองใช้แบบ free user ก่อน แต่ถ้าเกิดว่าเดือนไหนเดือนเดียวอยากจะลองหาส่องชาวบ้านส่องดูคู่แข่งเยอะๆ ก็ลองจ่ายเป็นรายเดือนต่อเดือนหนึ่งก็โอเคครับผม 30 เหรียญถือว่าคุ้มค่าอยู่ในราคาพันกว่าบาท แล้วก็สามารถวิเคราะห์คู่แข่งได้มากมายก่ายกองเลย ส่วนหากใครสนใจเรื่องเกี่ยวกับการจัดอันดับ local ranking นะผมหรือการทำ localseo เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีปัจจัยอีกหลายอย่างเลยครับ ที่มีผลต่อการทำให้หมุดปักของเราในอันดับดีขึ้นนะผมถ้าฝรั่ง แจ้งมาเนี่ยก็คือมีแบ่งเป็น 7 หมวดหมู่ใหญ่ๆเลยนะผม ซึ่งมันมีทั้งเรื่องของ GMB เรื่องของรีวิว เรื่องของ On Page SEO เรื่องของ Link เรื่องของ Behavior ต่างๆ มากมายเลย ถ้าสนใจสามารถไปดูได้ใน EP ที่ 39 นะผมเรื่องพูดเรื่อง localseo คืออะไร ซึ่งในคลิปนี้ก็จะอธิบายเกี่ยวกับ basic ของการทำ localseo หลาย ๆ อย่างให้รู้จักกันนะครับ และก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเรื่อง Google My Business Google Business Profile เนี่ย สามารถมาจอยกลุ่มนี้ได้นะผมจะเป็นกลุ่มที่ เฉพาะคนไทยเราคุยกันเกี่ยวกับปัญหาการใช้งาน Google Business Profile มาทิ้งคำถามแล้วอ่านคำตอบต่างๆ ในกลุ่มนี้ได้นะครับ แล้วก็ขอแนะนำคอร์สออนไลน์ตัวใหม่ที่ผมกำลังปั้นอยู่นะผมเป็นคอร์สออนไลน์ปรับแต่งหมุดปัก GMB ให้ปังดันยอดขายด้วย localseo นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นคอร์สที่อยู่ใน Facebook Group กลุ่มปิดนะครับ เราได้ทำเป็น VO ตัดต่อให้เรียบเรียงเป็นตอนตอนไป สามารถดูเมื่อไหร่ก็ได้ดูผ่านอุปกรณ์ไหนก็ได้ขอให้ล็อกอินผ่าน Facebook ได้ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับ สนใจคลิกเข้าไปที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนี้จะมีdetail ราคาแล้วก็วิธีการชำระเงินต่างๆให้นะครับผมเป็นคอร์สที่ตั้งราคาไม่ได้สูงมาก แต่คิดว่าคุ้มค่ามากสำหรับคนเรียน เพราะว่าเราใส่หมดทุกขุมความรู้ที่เรามีนะครับ และหากคุณมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้งาน Google Business Profile Google My Business ที่มีปัญหาแล้วแก้เองไม่ได้นะครับผม ผมมีบริการเป็น consult แบบ one on one นะผมสามารถปรึกษากันได้ผ่านหน้าจอ Google Meet นะเราสามารถคุยกันสนทนาผ่าน Google Meet เพื่ออธิบายได้ว่าคุณมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง มานั่งคุยกันนะแชร์หน้าจอให้ดูว่าปัญหาคุณคืออะไร หรืออยากจะรู้เทคนิคอะไรบางอย่างเป็นพิเศษเป็นตัวต่อตัวเนี่ยสามารถเข้ามา consult กับเราได้นะครับผมสามารถทักเข้ามาในเพจของเราหรือ Line OA ของเพจเพื่อคุยสิ่งนี้ได้นะครับ และก่อนจากกันก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ว่าเรามีอยู่ 4 ช่องทางติดต่อ สามารถติดต่อเราได้ทั้ง 4 ช่องทางดังนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ